ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย ว่ากันว่าอาหารนะ อย่าทำให้ซ้ำกัน เกินสามมื้อขึ้นไป ถ้าหากว่าห้ามื้อหกมื้อเจ็ดมื้อแปดมื้อ เหมือนอย่างเราไปในที่บางที่ มีแกงส้มอย่างเดียวเท่านั้น ทุกวันมีแกงส้ม คนบางคน ทาชอบแกงส้มมาก โอ้โชคดี กินแกงส้มมะละกอทุกวันทุกวัน จากชอบ กลายเป็นเบื่อ กลายเป็นไม่อยากกิน กลายเป็นความไม่ปรารถนา ทานบ่อยๆ คราวหลังเจอไม่ ไม่ตักเลย ไม่ตักแกงส้มเลย คุณจันทรแสงสุวรรณวาว ไปประเทศอินเดีย ในฐานะจิตอาสา วัด จัดแกงส้มทุกวันแกบอกเบื่อเลย ไม่อยากทานเลย ไม่ปรารถนาเลย ไปไหนถ้ามีแกงส้มขอตัก เป็นชามสุดท้าย เป็นถ้วยสุดท้าย เพราะฉะนั้นบริบทของคน จึงจำเป็นที่จะต้องมีต้องเป็นก็คือว่า ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อู่ข้าว อู่น้ำ อิ่มท้อง อิ่มใจปลอดภัยโควิดก็เฉกเช่นเดียวกัน พยายามเปลี่ยนอาหาร หนึ่ง สะอาด ถูกหลักอนามัย ประการต่อมาก็คือว่า ร้อนๆ อาหารร้อนๆมัน อาหารทุกอย่างถ้าไม่ร้อนเนี่ยโอ้ อร่อยขนาดไหน หากว่าสงเคราะห์มาไม่ถูกที่ ราคาแพงมาก แต่ว่า มันเย็นซะแล้ว มันจืดซะแล้ว มันชืดซะแล้ว <coughs> ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงแล้ว อย่างนี้ ถือว่ารสชาติของอาหารเปลี่ยนแปลงไป โครงการอู่ข้าวอู่น้ำก็เฉกเช่นเดียวกัน พยายามเปลี่ยนอาหารอยากได้บุญ เหมือนนางวิสาขา บอกกับพระสงฆ์ ที่มารับบาตรพระคุณท่าน นี่ วันนี้แกงส้มนะ วันนี้ข้าวมาทุปายาตนะ วันนี้อาหารทุกอย่างมีบอกอยู่เรื่อย จนกระทั่งนางวิสาขามีบุญบารมี แต่งงานไปครอบมีครอบครัว แม้กระทั่ง ข้าทาสบริวาร ช้างม้าวัวควาย ยังโดด ออกจากคอกเพื่อไปอยู่กับนางวิสาขา พระสงฆ์ถามว่าเอ๊ะเป็นเพราะอะไร ก็เป็นเพราะบุญที่นางวิสาขาบอกกับพระว่าพระคุณท่าน นี่แกงส้มชะอมทอดไข่นะ นี่พะแนงนะ นี่ของต่างๆนะ กลายเป็นพระสงฆ์เกิดความรู้สึกโอ้ของเยอะ กลายเป็นบุญที่เกิดขึ้นนางวิสาขา วันนี้ก็เฉกเช่นเดียวกัน บุคคลผู้มีบุญมีวาสนามีบารมี มีความสามารถในการเรียนรู้ซึ่งอาหารและทำอาหารบ่อย วันนี้คุณวรวรรณแซ่เบณเตียงทำพิซซ่า ถวายกับพระภิกษุสามเณรวัดไตรมิตรวิทยาราม มอบให้เจ้าหน้าที่ ได้มีโอกาส ทำพิซซ่าไปเรียนรู้มา ฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆ ไม่แพ้พิซซ่าฮัท ไม่แพ้ ศูนย์อาหารต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของพิซซ่า รสชาติดี ตั้งใจทำเครื่องปรุงดีดังกล่าว สิทธิมัตถุสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุอิทังพลังเอตัสมิงรัตนสมิงสัมปทานเจตโสขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนา จงสำเร็จกับ นาเตียงวรวรรณแซ่เบ เงินทองไหลมานะชาลีตี